อิงฟ้าเสียดายอดร่วมงานกับแจ็คสันหวัง เปิดใจทำอะไรก็เป็นดราม่าทำเอาแฟนๆเสียดายไม่น้อยเมื่อณวัฒน์อิสระไกรศีลออกมา confirm เองว่าอิงฟ้าวราหะเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่งเวที MissGrandInternational 2022 อดร่วมงานกับแจ็คสันหวัง และแล้วล่าสุดเนี่ยก็ได้มีโอกาสเจอตัวกับสาวอิงฟ้าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ รวมถึงประเด็นดราม่าต่างๆว่า อิงฟ้ายอมรับเสียดายเหมือนกันไม่ได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง แต่ก็ไม่เป็นไรอาจจะมีโอกาสหน้าอีก เหตุผลหลักๆเป็นพรีเซนเตอร์ที่อาจไม่ตรงกับบริบทของงาน ตอนยกเลิกก็อยากร้องไห้แอบเสียดายขอกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่ ส่วนดราม่าที่เกิดก่อนหน้านี้มาโพสต์ดีใจ บอกเป็นสิทธิ์ของตนที่จะโพสต์ มองว่าเป็นดราม่าไร้สาระ ไม่น้อย เพราะห้ามความคิดคนไม่ได้ ชินทำอะไรก็โดนดราม่ามีมาทุกวันไม่ได้พักเลย ก็ขอปล่อยผ่านไป ไม่ให้ค่า แต่ถ้าอันไหนที่ร่วงเกินไปถึงครอบครัว หรือรุนแรงมากๆ ก็มีวิธีจัดการในรูปแบบกฎหมายกันไป แล้วก็ส่วนเรื่องของแฟนคลับที่ตามไปถึงคอนโดนั้นสาวอิงฟ้า ก็รู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังประเด็นนี้กันดีกว่า พร้อมทั้งยังมีประเด็นเรื่องของท่าเต้นที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นนางงาม ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของที่ออกมาโพสต์ว่าชอบก็จีบดิ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของสาวอิงฟ้ากันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆส่วนตัวเราไม่ได้เห็นค่ะ แต่ว่าพี่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าแบบมีคนเรียกเราใต้คอนโดอะไรเงี้ยคือเหมือนแล้วก็ไม่ทราบว่าอาจจะขอถ่ายรูปหรืออาจจะขอคุยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ทราบมาว่าเหมือนแบบก็คุยกับทางนิติคือเหมือนเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยมาเฝ้าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าอาจจะเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เรานิดนึง ใช่ แต่ว่าคือจะไปเจอเราตามงานอีเวนต์หรือต่างๆอะไรเงี้ยคือมาได้เลยเรามีเวลาให้ take time เต็มที่ แต่ว่าอันไหนที่เป็นสถานที่ส่วนตัวของเราเราก็อยากเว้นไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเกรงใจแบบลูกบ้านท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยยังคะหรือว่าครั้งนั้น เลย
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจชัดเจนอะไรเงี้ยหนูก็ต้องถามกันไปว่าแล้วนางงามต้องเต้นแบบไหน ถูกไหมว่าแบบนางงามต้องเต้นแบบไหนเต้นให้ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า เราไม่ได้เป็นนางงามแบบ 100% ทุกสถานที่แล้วเรามันแล้วแต่บริบทของเราอย่างเราร้องเพลงเราก็เป็นศิลปิน เราเล่นละครเราก็เป็นนักแสดงมันอยู่ใน part ของแต่ละนั้นมันก็อยู่ที่มุมมองของคนด้วยแหละเพราะเราบอกไปแล้วว่าเราทำเต็มที่ทุกงานเรา entertain คนเต็มที่แล้วตัวเราก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเราก็มี feeling ของเราไปตามเพลงอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันก็ค่อนข้างมันคือเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมี ระนาดหรือมีปี่มีอะไรก็เราก็รำได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่แต่ part ของเพลงไปแต่ว่าก็ สิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดเราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็น feel mood อย่างที่ทุกคนเห็นคือเราร้องกับพี่เวย์ <laughs> อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมอ่ะมันก็ตาม feel
แต่ถ้าเรามาอยู่นิ่งก็ไม่ใช่ feel
ใช่ไม่งั้นถ้าเราเป็น part นางงามทุก part คนก็เบื่อถูกไหมอ่ะมันก็เป็น look เดียว look เดิมๆทุกงานมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะทำให้คนที่อยู่มาหาเรามาเจอมาร่วมงานแต่ละ part แต่ละงานเขาสนุกแล้วก็ได้เห็น look อะไรที่มันแบบ แปลกใหม่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยมันเป็นเพลง <laughs> ไม่มีค่ะ
อ่า
ไม่มี แซวเล่นจริงคือจริงๆก็แซวแฟนคลับในทวิตนั่นแหละอะไรเงี้ยไม่มีอะไรค่ะ
เราชอบบางทีเราชอบโยนอะไรแล้วก็ให้เป็นแบบแฟนๆไปตามลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น character เราอยู่แล้วในการกลับมาเล่นทวิตคือเราก็ปิดไปนานเนาะกลับมาเล่นเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบบางทีโพสต์ตลกตลกหรือโพสต์อะไรให้คนแบบ เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยอะไรเงี้ยก็แซวเล่นแซวแฟนคลับเล่นไม่มี ป๊าป๊าขนาดนั้นก็คงจะไม่มีอ่ะ
เออป๊าป๊าห่วงเนาะ
อาจจะ3 ปีอีกทีค่อยว่าอีกทีนึงว่าตอนนี้ก็คือไม่มี
อ่า
<laughs> ใครกล้าเข้ามายุ่ง อยากตีมา <laughs> ไม่มีแต่ตัวเราเองเราก็ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องตรงนั้นด้วยแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานอย่างเดียวเพราะตอนนี้งานก็แน่นมากๆแล้วต่อให้มีแฟนก็คงไม่มีเวลาให้อ่ะ
งานนี้ก็ต้องบอกว่าสาวอิงฟ้าเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะก็แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวังนั่นเองค่ะแต่อย่างไรเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะขอสะสมแต้มบุญใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าอีกเนี่ยหวังว่าคงจะได้ร่วมงานนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องของคอนโดที่มีแฟนคลับบางกลุ่มบางคนเนี่ยได้ตามอิงฟ้าวราหะไปถึงคอนโดกันเลยทีเดียวค่ะงานนี้สาวอิงฟ้าเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่โอเคมากๆที่แฟนคลับเนี่ยไปรอไปตามติดถึงคอนโดค่ะแถมยังบอกอีกว่าเธอเนี่ยยังมีมาตรการที่จะจัดการกับคนแบบนี้อีกด้วยนะคะส่วนเรื่องที่สาวอิงฟ้าเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าชอบก็จีบดิงานนี้เนี่ยสาวอิงฟ้าก็แค่แซวแฟนๆนั่นเองค่ะและสาวอิงฟ้าเนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบหรอกเพราะว่าป๊าป๊าณวัฒน์เนี่ยหรือบอสณวัฒน์เนี่ยดุมากๆเลยทีเดียวค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ